ไว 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 โอ้ย เปิดช่องให้ก็บ่ พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่า ว่าจั่งซี้เด้อ
พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่า
ดีๆ สบายดีป้าลุง ว่าซี้ ไว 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 สบายดีป้าลุงเร็ว ไว ไว ข้อยพาไปซื้อขนม
สบายดีป้าลุง
พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่า
พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่า
<laughs> กินข้าวหยังฮะ บ่ กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงกับปลานิล กินข้าวว่าซั่น ข้าวบ่เกี่ยว กินข้าว
หิวข้าว
หิวข้าวว่าซั่น พักเที่ยงป้าลุงเอ้ย พักเที่ยง เบิ่งในกกหมากแล้วนะ หลายเด้ ปลูกกกหมาก อันนี้สิเป็นสวนป้า แล้วแล้วว่าซั่น กินอยู่พี้บ่หรือกินอยู่ไส
พี้แหละ
กินอยู่พี้ กินแล้ว เราก็ไปนอนอยู่พุ้นซะ กินข้าวเที่ยงแล้วป้าลุงเอ้ย
จักโมง
โอ้ 11 โมงได้ 11 โมงครึ่งแล้ว แซ่บบ่ กินข้าวนำน้องบีเด้อป้าลุงว่าสิ เอิ้นดู
ค่ำแล้ว
ฮะ
มันเกิดมาค่ำแล้ว
เข้ามาเลย มาแล้ว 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 ใจดีๆ แซ่บ
บ่มีอาหารการกินส่ำนี้แหละบ้านเฮา
ต้มปลา ตำบักหุ่งนี่ โอ้ย สุดแล้วป้าลุงเอ้ย <laughs> ต้มปลาตำบักหุ่งนี่สุดแล้ว ปลาโต อาหารเที่ยง ต้มปลานิล ตำหมากหุ่งซั่ว ตำบักหุ่งซั่ว
ใส่ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น ตำบักหุ่งซั่ว ซั่วข้าวปุ้น ตำบักหุ่งซั่ว มาเป็น เอิ้นมาให้เขาปะ แม่เฒ่า ย่า ย่านั่นน่ะ น้องตื่นมาตรงเฮียนเลย ได้แซ่บ แซ่บบ่ บ่มีไผมาเลยบ่นี่ ไม่มีใครมากินข้าวเลย กินก่อนได้เนาะ แซ่บ น้องบิวไห้เลย
ไม่มีใครมากินข้าว
อันนี้สิเป็นกอไผ่ที่แม่น้องมดเพิ่นปลูกแต่คราวอยู่ ตั้งแต่คราวยังน้อยๆ พุ้นแหละ ป้าลุง ในสองกอนี่ มาเบิ่งบาดนี้ แห่งใหญ่ จักตอกก็ง่ายได้อป้าลุง ไอ้จักตอกก็มัดคักเลยไม้นี่ เอิ้นหน่อไม้เลี้ยงน้องบ่ หักหน่อมันนี่บ่ต้องเว้าป้าลุงเอ้ย ใหญ่เป็นใหญ่เลย ยามแล้ง ยามแล้ง ยามฝนกินได้เบิด หน่อไม้ยามนี้นะ ออกเบิด ออกเบิดคู่ยาม แต่แม่นหดน้ำมันนะ ตัดแล้วหดน้ำมันนะป้าลุง ยายเอามาปลูก แต่คราวยายเฮ็ดงานสวนป้าลุง เอาเบี้ยมันมาสองเบี้ยสามเบี้ยนี่แหละ ปลูก บักใหญ่เลยสามกอ หักหน่อไม้นี่หน่อไม้ใหญ่เด้อป้าลุงเอ้ย หวาน ยายว่าหน่อไม้หยังเกาะ ไม้เลี้ยงน้องบ่ หรือหน่อไม้หยังนี่แหละ หน่อไม้หวานบ่ เฮาก็บ่ฮู้คือกันป้าลุง เอามาตั้งแต่น้องมอสยังน้อยๆ พุ้นละ สามกอ เอามาแล้วก็ให้ป้าเพิ่นนำ เพิ่นป้าเพิ่นปลูกอยู่พุ้นตะกี้ หดได้กินทั้งยามแล้ง ยามฝนก็ได้กิน ยามแล้งนี่ก็ออกแหง ตัดเอาตั้งแต่มันนั่น เว้าง่ายก็ตั้งแต่ง่ามันนะป้าลุง ที่เขาเจ้ามักตอนนะ ตัดแต่นั้นมันไปก็ไปต่อก็เป็นเลย ตัดต้นมันไปก็เป็นอีก แต่โดนนะ แต่เฮิง ฮะ หยัง
เอามีอยู่เฮือนจะอยู่แต่ยังน้อยๆ บ่
ใช่ เออ แม่น ตั้งแต่ยังน้อยน้องมอสอยู่นี่ หลังนี้ หลังนี้ หากยามหนาวนี่แม่ใหญ่แต่คราวเพิ่นบ่ทันเสียป้าลุงเอ้ย เพิ่นตั้งกองไฟนะ หม่องอัน หม่องตั้ง หม่องหยังเกาะ หม่องโคกตำนะ หม่องอันเคยมันหยังเกาะ แนวตำข้าวเด้ ตั้งกองไฟอ้อมแหละ หลานเด็กน้อยสี่ห้าคน จี้กะปูให้ผู้ละโตเกลือ ไปขุดกะปูมานั่น เออ กินกับข้าวตะกี้แถวนี้แล้ว กับน้องสิ อยู่ในนี่แล้ว <laughs> เอ้า ยังมีไผมากินข้าวอยู่
เสือไอ้คู่นี่หมดเสือแล้ว
เออ เสือหั้นแล้ว ข้อยอยู่ในนี่แต่ยังน้อยเนาะ เจ็บหน่อยบ่เชื่อว่าน้องมอสอยู่ในนี่ว่าซั่น ฮะ เพิ่นว่าจั่งใด
ลาวว่า อันเฮือนหลังนี้นี่ อันมอสอยู่ตะกี้ว่าซั่น
เฮือนหลังนี้
ยังน้อยๆ
เออ เจ้าก็ฮู้บ่ เออ ว่าซั่น เออ
จะหลับ
อยู่ตั้งแต่ยายเนี่ยนะแหละ ตั้งแต่ยายเพิ่นลงเฮ็ดงาน น้องเยี่ยม น้องมิว เบาซี่ น้องมอส สี่คนเนาะ เด็กน้อยสี่คนเฮ้ย น้องเยี่ยมก็อยู่นี่แหละ อยู่นำกัน
สองคนเนาะ
หากเฮานั่นนอนกับอันน้องเยี่ยม อันน้องอันเบาซี่น่ะเพิ่นนอนนำแม่ใหญ่เด้ เพิ่นเหี่ยวใส่หม่องนอนเฮ้ย เพิ่นน่ะแม่ใหญ่ปูสานั่นปูบนอันไหนพู้นแล้ว น้องบิวอาบน้ำมา
อาบน้ำเรียบร้อย
อาบน้ำเรียบร้อย
โอ้ เลอะลูก โอ้ย
กินอยู่เดินบ่
บ่ กินได้ น้องเบลเราดอกอันนี้เรา
อำมา อำมา กินได้บ่เฮ้ยนะ
มันสิป้อนข้าวได้
บ่
มัน
กินได้บ่ จ้ะ จ้ะ น้ำต้ม น้ำต้ม ใครแต่กินง่าย <laughs> ใส่ลุงได้มาได้ไหม
เออ เป็นอะไรกันมาลุงจ้ะ
มา มา โอ้ ยายไปตำบักถั่ววันนี้นะ กินได้ไหม บ่ล้างมือ บ่แซ่บ แต่ว่าล้างมือ
มาเนาะ นี่ก็เริ่มพักเก็บผักแยงของเรา
โอ้ ยาย บุพรขาดผักแยงอีกเลย
เออ
เอาว่า กิน กิน ใส่ลุงเลยสามิว
ลุง โอ้ย มาน้ำลังกินน้ำลัง
น้ำลังกิน
ให้มาน้ำลังกินน้ำลัง ยังน่ะ
เรื่องอะไร
เขาออกจากตั้งบ่อน
เออ ลูกก็มอแต่หยัดเขาหยัดเขา
น้ำมันมั้ย เรื่องมั้ย
อะไรเหรอ
เก็บตังค์แล้ว
อร่อยแก้วนี่ มาให้ทีละอย่างเสือสิแล้ว
ใหญ่ก็ยังกะว่ะ ใช่เหรอ
ปรุงลงไปเลยปะเอาแล้วบ่
เอาแล้วเอาแล้ว
นะฮะ เอาให้เอาให้ เดี๋ยว
เอาอีกแล้วนี่แหละเนี่ย อันนี้ มันเสาได้
เดี๋ยวนะมาให้
เขาอีแสบบ่เนี่ย
แค่บวง
อันนี้
ป้าจะไปเก็บผักแห้งเนาะ
ก็คือซะ
น้ำน้อง
เก็บผักแห้งอยู่ เผ็ด
ยังกับพุดนี่คือมัน
ปุ้นแห้ง ปุ้นแห้ง
ปุ้นแห้งบ่นั่น
ยัง
สดบ่ล่ะ
สด
มันสดนะ กินนั่งกิน
เข้าไปได้ไล่เกิดอยู่แล้วมันตัดลง เครื่อง ทางขึ้นเป็นชั่วโมง ได้
เดี๋ยวละ นี่
มามา ก็แจ่วมาแล้ว
กล้องจะเด้อลุง ลงกับบักกล้อง
ไหน
นั่งนั่งนั่ง
ไม่
กินข้าวเที่ยงหลายคนมาลงไง แซ่บๆ มื้อนี้
ยังอันนั้น
ลุงกินส้มก่อนข้าวอีก
ลุงสาวหมา
แหละบ่กินข้าวบ่ฮะ
บ่อยากแหละ
ไปได้แซ่บ แซ่บบ่ได้แซ่บ
ส้มก็มี ทั้งส้มทั้งหวาน ได้แซ่บ
อย่าคุบได้แน่ นั่นแหละแต่ว่าดื้อนะ
ส้มทั้งหวาน เอามาด้วยถั่วนะพี่ เออ ใส่ผักแยง แล้วให้เราดื้อแล้ว อ้าวนี่
ทั้งส้มทั้งอันนั้นเลย ยับเข้ารถ ยับเข้า
เอาเขามาเว้ย เบิ่ง เบิ่ง เฮาสิสด เบิ่ง เฮาสดจังบาท เบิ่ง แซ่บไปจักวะ ยังอันนี้
เอาลงหลุมนะแม่
ใหญ่ ค่ะ จังมาก่อน มันใจเย็นก่อน ใจเย็นซะก่อน อะไรมันก็แจกแจก
เอ้ย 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 กินข้าว กินข้าว
เอามาขามนะปอง เอามา
แซ่บๆ
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
โอ้ ปลาละเห็ดเต่าอีกบ่นี่นะ
กิน กิน กินนะ มันยังอยู่ในหม้อก็ยังได้
กินสดอ่ะ
ไปลูก ไปซ่าหญ้ามันแนวไหนเนี่ย
อิ่มแล้วแซ่บ
น้
น้ำ ว่าน้ำเย็นบ่มีบ่
น้ำก็บ่ลงมาครับ เนื้อก็บ่มา
ไปน้ำเย็นไว้เทิงไว้
เออ ใส่กับเปียก คนต้องการ
ตู้เย็นนะลูกเด้อ ว้า ตู้เย็นลูก
อีเทิงหัวได้ไว้ไว้ แล่นแล่นแล่น
ปลาสวยเนอะ
อันนี้ก็น้องมิวตื่นหัวปลาบ่
มันใหญ่
ฮอนน้ำมันสกอลาไปคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้ำมดนี่เด้อป้าลุง มากินหน้าป้าลุง สบายดี
ในตู้เย็นนะลูก